เป็นพ่อคนแม่คนนะพูดง่ายๆนะคะเราก็จะพึ่งสายแบบมูเตลูค่ะที่อยู่ใกล้กับวัดหลวงพ่อโสธรถ้านิวจำไม่ผิดนะคะก็เอาสิคะก็คือ คุณเจเจก็บอกให้แท็กซี่นะขับเร็วๆเพราะว่าเริ่มหน้าแดงหน้าเขียวแล้วนิวหายใจจนต้องเอามือนะคะมาปิดจมูกพอนิวมั่นใจว่านิวจะมีน้องคิดสิ่งแรกเข้ามาในหัวนิวนิวคิดว่าฉันจะเป็นแม่ เลี้ยงวัวให้ผูกรักลูกให้ตีพอคำสุภาษิตนั้นเอามาใช้ที่สวีเดนนะคะคุกเลยนะคะนึงตอนพี่ไทรากอนเขา1 ขวบนิวจะต้องสอนเขาแปรงฟันเพราะว่าฟันหยุดคือเราก็กรี๊ดแล้วก็แบบแตะลูกแบบดึงสติลูกว่าหนูหนูหนูนิ้วแม่ลูกนิ้วแม่ลูก ค่ะนิวตั้งกล้องแล้วนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนทุกคนสบายดีกันนะคะสำหรับนิวสบายดีค่ะวันนี้นะคะใน The Sunday นิวก็จะมาเริ่มตามที่สัญญาไว้นะคะจะมาเริ่มเล่าเมาส์มอยประสบการณ์ในการที่ จะเป็น เริ่มต้นที่จะเตรียมตัวเป็นคุณแม่นะคะแล้วก็รูปแบบการเลี้ยงดูพี่ทารากอนและก็น้องน้ำลินเลี้ยงดูแบบไหนไม่ให้เขาแบบว่า ทะเลาะกันตีกันบ้านเราอย่างเป็นที่ทราบที่นิวแจ้งไว้เมื่อ The Sunday อาทิตย์ที่แล้วนะคะว่าพี่ทารากอนและก็น้องน้ำลินนะคะไม่เคยมีโมเมนต์ที่แบบว่าดึงผมกันตีกันทะเลาะกันแบบวิดว้าแบบไม่มีโมเมนต์ที่แบบคุณแบบโมเมนต์แบบว่าพี่ทารากอนวิ่งเข้ามาหาแม่หานิวแล้วก็หาคุณซีเจว่ามาฟ้องว่าน้ำลินแกล้งน้ำลินก็ไม่นิวก็ไม่มีโมเมนต์อีกเช่นกันว่าน้ำลินน้องน้ำลินนะคะวิ่งเข้ามาบอกว่าพี่ทารากอนแกล้งคุณพ่อพี่ทารากอนแกล้งพี่ทารากอนแย่งของเราไม่มีแบบนี้ในบ้านเลยนะคะซึ่งที่มาที่ไปจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยววันนี้นิวจะมาเริ่มจากการที่เริ่มที่จะตั้งครรภ์พี่ทารากอนนะคะเอาเริ่มเอาแบบคร่าวๆก่อนเนาะที่มาที่ไปก่อนถึงจะมาไล่มาเป็น EP ไปณปัจจุบันเนาะว่ารูปแบบการเลี้ยงดูเราเลี้ยงดูเขาทั้งสองคนเป็นแบบไหนนะคะอย่างอื่นเริ่มที่มาที่ไปเลยนะคะเริ่มแรกเลยนิวก็มาอยู่สวีเดนตั้งแต่อายุ 21 แล้วนิวก็ช่วงเวลานั้นคุณซีเจก็ทำงานนิวก็เริ่ม ไปเรียนภาษาสวีเดนก่อน ช่วงระยะเวลาก่อนที่นิวจะอายุครบ 24 เนี่ยนิวกับคุณซีเจก็แบบมีความคิดเพราะว่าเพื่อนเขาบรรดาเพื่อนเขาก็มีลูกมีเต้ากันแล้วน่ารักเนาะก็คือคุณเจก็เลยมาแบบเหมือนเรามาคุยกันว่าเอออยากจะรออยากจะแบบ อยากจะเป็นพ่อคนแม่คนนะพูดง่ายๆเราก็ปล่อยมาเรื่อยๆเนาะแต่ว่าช่วงด้วย เราเริ่มตั้งใจที่จะมีน้องเนี่ยตอนนิวอายุ 23 แต่ด้วย สภาพร่างกายความไม่สมบูรณ์ของนิวณเวลานั้นเนาะน้ำหนักนิวแค่ 20 ไม่ใช่ 20 39 40 จะอยู่แค่เนี้ย39 40 เต็มที่นะ41ณตอนนั้นนะคะ คือเหมือนกับว่าร่างกายเรายังไม่สมบูรณ์เต็มที่ แต่นิวก็แบบยังไงอะก็พยายามบำรุงร่างกายตัวเอง แล้วก็พยายามแบบพอไปเมืองไทยนะคะ เราก็จะพึ่งสายแบบมูลูเตลูค่ะ แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งจำได้ก่อนที่นิวจะย่างเข้าอายุ 24 เนี่ยนิวก็ไปเมืองไทย แล้วทีนี้เนี่ยนิวมีแผนที่จะไปเที่ยวกันที่พัทยา แล้วเราก็เช่าแท็กซี่จากทางโรงแรมไปเนาะ และทีนี้นิวก็แบบว่านิวก็ได้ข่าวแบบมีคนแบบแนะนำอะไรเงี้ยคือมูลูเตลูอะไรเงี้ยความเชื่อเนาะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าข้ามสะพานฉะเชิงเทราชลบุรีนะคะแปดริ้วข้ามสะพานแปดริ้วที่ เป็นสะพานที่อยู่ใกล้กับวัดหลวงพ่อโสธรถ้านิวจำไม่ผิดนะคะ ก่อนคือข้ามแล้วอธิษฐานช่วงข้ามแล้วกั้นหายใจแล้วก็อธิษฐานจนข้ามฝั่งไปเนี่ยส่วนมากคำอธิษฐานนั้นจะเป็นจริงนิวก็เอาสิคะก็คือ ณตอนนั้นคือทำทุกวิถีทางในสายของมูลูเตลูนะคะ คือจะทำคือแบบอย่างเงี้ยความเชื่อเนาะณตอนนั้นคนอยากมีลูกเนาะนิวก็บอกว่าเอาพี่แท็กซี่นั้นพานิวขับผ่านขับข้ามสะพานหน่อย แล้วนิวก็เริ่มบอกให้คุณซีเจนะคะ ช่วยนับ แบบเริ่ม1 2 3คือเริ่มที่จะกั้นหายใจอ่ะนิวก็เริ่มเนาะนิวก็เริ่มกั้นหายใจตั้งแต่ต้นสะพานไปดังไปแบบ ไปสะพานนะคะ คือพอกั้นหายใจไปครึ่งสะพานเนี่ย นิวก็บอกให้ซีเจ <laughs> คุณซีเจก็บอกให้แท็กซี่นะขับเร็วๆเพราะว่านิวกั้นหายใจเนี่ยนิวเริ่มหน้าแดงหน้าเขียวแล้วนิวบอกนิวก็พยายามแบบว่าคือกั้นหายใจจนต้องเอามือนะคะมาปิดจมูกเพื่อที่จะแบบพยายามกั้นหายใจนั้นไปถึงปลายสะพานให้ได้เนาะและนิวก็ทำได้นิวก็กั้นหายใจไปจนถึงปลายสะพานนะคะแล้วก็อธิษฐานว่าอยากขอให้ เด็กมาเกิดอยากมีน้องเนาะ หลังจากนั้นก็เที่ยวที่เมืองไทยแล้วก็กลับมาที่สวีเดนเดินทางกลับมาที่สวีเดนดำเนินชีวิตปกติค่ะก็ไปโรงเรียนปกติแล้วก็มีข่าวดีตรงที่ว่านิวก็มีอาการเหมือนคน อารมณ์เปลี่ยนแปลงทานเยอะมากขึ้นหงุดหงิดแล้วก็รอบเดือนไม่มาเราก็เลยทำการตรวจกันก็ปรากฏว่าเนาะนิวมีน้องค่ะนิวมีน้องตอนอายุ 24 พอโมเมนต์แรกว่านิวคิดว่านิวมีน้องก็คือตรวจกันแบบตรวจกันเช้าเช้าตรวจทุกช่วงที่เขาบอกว่ามันจะแบบ ชัดเจนที่สุดนิวตรวจทุกช่วงเลยนะคะซื้อมา 3-4 แพ็คคือตรวจตลอดแล้วก็มั่นใจว่าโอเคนิวมีน้องค่ะนิวเริ่มที่จะมีน้องตั้งครรภ์พี่ทารากอนนะคะซึ่ง พอนิวมั่นใจว่านิวจะมีน้องเริ่มที่จะเป็นแม่คนสิ่งแรกที่นิวคิดคืออะไรรู้ไหมคะเพื่อนๆจ๋า นิวคิดสิ่งแรกเข้ามาในหัวนิวนิวคิดว่าฉันจะเป็นแม่ ที่จะเลี้ยงลูกยังไง โดยที่ จะไม่นำหลักสูตร สิ่งที่เราเรียนรู้มาได้ประสบการณ์มาจากเมืองไทยจากพ่อแม่เราในวัยเด็ก ดังคำแบบสุภาษิตที่ว่า เลี้ยงวัวให้ผูกรักลูกให้ตีพอคำสุภาษิตนั้นเอามาใช้ที่สวีเดนนะคะ คุกเลยนะคะ ดีไม่ดีทั้งจำทั้งปรับนะคะ เพราะว่ากฎหมายที่สวีเดนเนี่ยคือกฎหมายในการตีเด็กค่อนข้างที่จะชัดเจนมาก ถ้าเกิดว่าหลวงทราบว่าเราตีเด็กตีลูกตัวเองเนี่ยหลวงทางหลวงนะคะ ทางหน่วยงานเขาจะมายึดลูกเราไปแล้วก็ไปให้กับ ครอบครัวอื่นที่เขาสามารถที่จะเลี้ยงดูลูกเราได้ดีกว่าตัวเรา เพราะเขาจะถือว่าเรายังไม่พร้อมที่จะเป็นผู้ปกครอง ไม่พร้อมที่จะเป็นพ่อเป็นแม่ของเด็กนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะเอาลูกเราเนี่ยยึดลูกเราไปเลยนะคะ ไปให้กับครอบครัวอื่น แล้วก็อันนี้คือหนึ่งในคำสุภาษิตคือ รักลูกให้ตีนะคะไอ้ส่วนคำสุภาษิตที่คู่กันก็คือ เลี้ยงวัวให้ผูก กฎหมายที่นี่คือชัดเจนมากค่ะ อย่างเช่นเรามีสุนัขเนี่ย เรานำสุนัขมาเลี้ยงเนี่ย เราไม่เขาจะมีกฎหมายกำหนดชัดเจนเลยว่า เราสามารถทิ้งสุนัขให้อยู่บ้านตามลำพังเนี่ยได้กี่ชั่วโมงต่อวันนะคะเขามีกฎหมายชัดเจนมาก ถ้าเกิดว่าเราจะมาทิ้งให้เขาให้สุนัขอยู่บ้านแบบตามลำพังนานเกินไปแล้วเพื่อนบ้านทราบเนี่ยเขาสามารถแจ้งหน่วยงานแจ้งตำรวจ มาจับเราได้มาปรับเราได้นะคะ ตรงนี้ก็เลย ทำให้นิวคิดนะคะ เพราะนิวก็ศึกษานิวอยู่ที่สวีเดนก่อนที่จะมา ตั้งครรภ์นะคะนิวก็ศึกษาตรงนี้มาแล้วก็รู้ว่ามันกฎหมายเขาค่อนข้างที่จะแรง เพราะฉะนั้นไอ้คำสุภาษิตที่ทางเมืองไทยทางผู้ใหญ่ทางแบบ ยังไงอะทางคนเฒ่าคนแก่ที่เมืองไทยที่เขาชอบพูดกันนะคะว่า เลี้ยงวัวให้ผูกรักลูกให้ตีเนี่ยถ้าเอาสูตรนั้นมาใช้ที่สวีเดนนะคะ คุณติดคุกแน่นอนค่ะ ดีไม่ดีก็โดนทั้งจำทั้งปรับ มันก็ทำให้นิวตั้งโจทย์ตั้งคำถามให้กับตัวเองว่านิวจะทำยังไงกับตรงนี้ นิวจะสามารถเคลียร์ความเชื่อ เปลี่ยนแนวความคิด แล้วก็ตั้งคำถามให้กับตัวเองว่า เราสามารถเลี้ยงลูกได้โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องทำโทษ ลูกเวลาเขาทำผิดโดยการตีมันต้องมีทางออก มันต้องมีวิธี นอกเหนือจากนั้นนะคะนิวก็ตั้งคำถามกับตัวเอง คุณซีเจเขาก็ช่วยนิวในตรงนี้ด้วยนะเพราะคุณซีเจเขาก็รู้แล้วก็ศึกษากับธรรมเนียมของเมืองไทยมันเป็นเรื่องปกติในการตีลูกทำโทษลูกนะคะเป็นเรื่องปกติ แต่สวีเดนไม่ใช่ค่ะกฎหมายเขาชัดเจนมาก นิวทำยังไงรู้ไหมคะ นิวก็ศึกษาแล้วก็เริ่มที่จะเอาตัวเองเข้าไปร่วมมีสังคมกับบรรดา คุณพ่อคุณแม่มือใหม่ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์นะคะ เพราะว่าที่สวีเดนนะคะ ทุกเขตในพื้นที่ที่เราอยู่ทุกเขตอำเภอที่เราอยู่นะคะเขาจะมีอยู่สถานที่หนึ่งไว้เป็นศูนย์รวมสำหรับ คุณพ่อคุณแม่มือใหม่ บรรดาคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูก ในวัยเด็กก่อนที่จะเข้าอนุบาลนะคะ เขาจะไปรวมตัวกันทุกวัน ไปพบปะรวมตัวกันทุกวัน มันจะมี2ช่วงช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายนะคะ และสถานที่ที่นั่นก็จะมีคุณหมอเด็ก คุณหมอนะคะ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ในการให้คำปรึกษาสำหรับคนที่มีความรู้สึกภาวะมีความรู้สึกวิตกกังวลในเรื่องของการเลี้ยงลูกการตั้งครรภ์เขาจะมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำปรึกษาแบบว่าเหมือนนักจิตวิทยานะคะในการพูดในการให้กำลังใจให้แนวความคิดนะคะ ซึ่งนิวนะคะ นิวเอาตัวไปคลุกคลีไปปะปนไปแบบอยู่ในสังคมนั้นนิว ไปเพื่อที่ว่าจะไปดูว่ารูปแบบการเลี้ยงลูกเขาเลี้ยงกันแบบไหนนะคะเขา เวลาลูกเด็กๆเนี่ยวัยเด็กเพิ่งคลานเด็กขวบ2ขวบนะมีพฤติกรรมแบบเริ่มตีกัน ลูกคนนู้นคนนี้มาเล่นรวมกันแล้วแย่งของเล่นกันเขามีวิธีทำโทษแล้วก็สอนลูกกันแบบไหนในแบบของคนสวีเดนนะคะนิวเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปศึกษาตั้งแต่นิวรู้ว่านิวเริ่มที่จะตั้งครรภ์ตั้งแต่อาทิตย์แรกนะคะ จนถึงนิวคลอดพี่ทารากอนเลยนะคะนิวเอาตัวเข้าไปคลุกคลีตรงนั้นแล้วก็ไปเรียนรู้ไปแบบ แล้วนิวก็ ตัดการสื่อสารในเรื่องของการดูละคร ละครพื้นบ้านของเมืองไทยนะคะ ละครที่แบบเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกการเปรียบเทียบการพูดการทำร้ายความรู้สึกลูกในเรื่องของคำพูดคำจาวาจานะคะนิวไม่ดูเลยนะคะนิวไม่เอาตัวนี้เข้ามาในสมองช่วงที่นิว ตั้งครรภ์พี่ทารากอนนะคะนิวคือนิวล้างสมองตรงนี้เลยแล้วนิวก็จะอ่านแต่หนังสือณตอนนั้นมันดีหน่อยตรงที่ว่านิวเล่นโซเชียลไม่เป็น นิว อยู่ในณตอนนั้นนิวโทรไปเมืองไทยก็คือจะซื้อบัตรเติมเอาบัตรระหว่างประเทศโทรไปแล้วก็ไม่เล่น Facebook ไม่เป็นคือไม่คือเข้าไป search Google ไปดูอะไรเราทำไม่เป็นตรงนั้นนะคะ เราก็จะอยู่กับหนังสือแล้วก็เอาตัวเองเข้าไปอยู่กับสังคมเนี่ยสังคมของชาวสวีเดนนะคะ บรรดาคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ แล้วก็นิวก็ดูแลจน คือเข้าไปปะปนเข้าไปคลุกคลีจนพี่ทารากอนได้1ขวบนะคะ แต่ก็จะมีบ้างพฤติกรรมพี่ทารากอนก็คือ มันจะมีอยู่ครั้งนึงนิวจำได้เลยตรงเนี้ยจำได้เลย พอ พี่ไทรากอนเป็นเด็กที่เลี้ยงง่ายมาก แต่จะมีอยู่ครั้งหนึ่งตอนพี่ไทรากอนเขา1 ขวบนิวจะต้องสอนเขาแปรงฟันเพราะว่าฟันน้ำนมเขาเริ่มขึ้นแล้วใช่ไหมคะเขาก็จะมีเป็นผ้าเป็นแบบ ที่สวมมือในการแปรงฟันนะคะเป็นยางเนาะให้เราแตะกับยาสีฟันแล้วก็แปรงฟันให้เขาแต่ทีนี้เนี่ยด้วยเหตุด้วยบางสิ่งบางอย่างพี่ทารากอนเขาหมั่นเคี้ยวเขากัดนิ้วนิวเนาะเขากัดนิ้วนิวแบบว่าเขาตัวสั่นแบบกัดสะกัดแบบเขาคงจะหมั่นเคี้ยวเนาะคือนิวก็เอามือแตะหน้าผากเขาแบบแตะให้เขาหยุดแบบหนูหยุดหนูกัดมือแม่เนาะคือแตะหน้าผากเขาพูดภาษาไทยปนภาษาสวีเดนกับเขาว่าหนูหนูหยุดคือเราก็กรี๊ดแล้วก็แบบแตะลูกแบบดึงสติลูกว่าหนูหนูหนูนิ้วแม่ลูกนิ้วแม่ลูกนั่นก็คือรู้สึกเราก็รู้สึกแย่แล้วเพราะเราเอามือไปจิ้มเราคิดว่าเราหลุดเราไปตีลูกหรือเปล่าคือตอนนั้นเพราะว่าเราแบบล้างสมองตัวเองมาแล้วแบบว่ามากรี๊ดตอนที่ลูกกัดนิ้วแล้วมือไปจิ้มหน้าผากลูกแบบนี้ไปแตะหน้าผากลูกแบบไปเตือนสติว่าหนูตื่นลูกหนูหนูมีสติหนูกัดมือแม่อยู่ก็แค่นั้นนะคะแล้วหนูก็มารู้สึกกับซีเจเหมือนเรามาระบายให้คุณซีเจว่ามันฉันทำกับลูกแบบนี้ฉันตีลูกหรือเปล่าเรามันจะเป็นการปลูกฝังลูกว่าเราตีลูกหรือเปล่าคุณเจไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นการดึงสติเราไม่ได้ตีลูกเราเพียงแค่ให้เขา ยังไงอะให้เขาดึงสติกลับมาเพราะนางกัดกัดจนแบบตัวสั่นคือด้วยความที่หมั่นเคี้ยวของเด็กเนาะมันก็เป็นเวลาแค่เสี้ยววินาทีเดียวเองก็คือเราก็ยังรู้สึกคือเราพอเราเริ่มเปลี่ยนแปลงแนวความคิดว่าเราสามารถเลี้ยงลูกได้โดยที่ไม่ต้องตีมันมีวิธีอื่นพอเราไปพลาดเอามือไปแตะลูกอย่างเงี้ย บางสิ่งบางอย่างสัญชาตญาณของร่างกายเนาะมันแบบอัตโนมัติเลยเงี้ยเราก็รู้สึกตกใจอุ๊ยตายแล้วฉันกลับไปมี ยังไงกลับไปเป็นแบบว่าความคิดเหมือนเดิมแบบ ไปเลียนแบบกลับไปมีความคิดเหมือนที่ฉันโดนปลูกฝังมาตอนที่ฉันอยู่เมืองไทยหรือเปล่าฉันทำอะไรหรือเปล่าคือเราก็คิดอย่างนั้นเนาะซึ่งจริงแล้วมันไม่ใช่เป็นสัญชาตญาณที่จะดึงสติให้พี่ทารากอนหยุดคือเราก็ตกใจไงคะก็นี่ก็คืออีกหนึ่ง ประสบการณ์ในการที่ มีตั้งครรภ์นะคะแล้วก็เริ่มที่จะมีพี่ทารากอนแล้วก็การรูปแบบการเลี้ยงดูพี่ทารากอนจนมาได้1 ขวบนะคะสำหรับ The Sunday นี้นะคะเดี๋ยว The Sunday หน้านิวก็จะมาเล่าเมาส์มอยนะคะเกี่ยวกับ พอมีพี่ทารากอนได้1 ขวบเนี่ยเรามีความคิดว่าอยากจะมีน้องให้พี่ทารากอนอีกคนนึงนะคะเพราะว่าเราอยู่เมืองนอก ด้วยอากาศหน้าหนาวเนี่ยระยะค่อนข้างที่จะยาวและเด็กที่นี่เขาจะไม่ค่อยออกมาเล่นกันข้างนอกในช่วงหน้าหนาวเนอะเราก็คิดว่าเราอยากจะมีน้องอีกสักคนหนึ่งให้เขามีแบบให้เขาเล่นกันให้มีพี่น้องไม่อยากให้พี่ทารากอนแบบ เป็น คนเดียวแล้วก็อยากพูดง่ายเลยแล้วก็อยากมีพี่น้องอยากพี่ทารากอนมีพี่น้องในมี moment นั้นนะคะเราก็เลยมีความคิดว่าจะมีน้องอีกคนนึงแต่ทีนี้เนี่ย การที่จะมีน้องคนที่สองเนี่ยมันไม่ง่ายเพราะว่าเดี๋ยว EP หน้า EP ต่อไปนิวจะมาเล่าถึงสาเหตุ แล้วก็ประสบการณ์ในการแท้งค่ะ นิวก่อนที่จะมีน้ำรินเนี่ยนิวแท้งลูกมาแล้วถึง2ครั้งนะคะ ช่วงระยะเวลา24นิวมีน้ำรินอายุ 28 ช่วงระยะเวลา 4 ปีนะคะ นิวแท้งแล้วนิวก็เสี่ยงถึงขั้นแบบเกือบที่จะต้องแลกชีวิตนะคะ ระหว่างเด็กกับตัวนิวนะคะ ที่เสียไปยังไงก็เดี๋ยวนิวจะมาเล่าให้ฟังใน EP หน้านะคะ ส่วน EP นี้ก็เป็น EP แรกอาจจะขลุกขลักติดขัดนิดหน่อยนิวก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ยังไงก็ขอหวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ EP นี้ยังไงก็พบกันใหม่ใน The Sunday หน้านะคะ และนิวก็จะมาแบ่งปันเมาท์มอยเรื่อยๆเป็น EP ไปเป็นขั้นเป็นตอนไปนะคะ เพื่อนๆเป็น EP EP ไปใน The Sunday ต่อๆไปนะคะ ยังไงก็หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นิวก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ฝากกดเป็นกำลังใจให้พวกเราทางช่อง Week Story นะคะ ครอบครัวมดตะนอยค่ะ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขใน The Sunday นะคะ ในวันอาทิตย์แล้วก็ขอให้ได้รับความรักจากคนรอบกายเยอะๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะเพื่อนๆจ๋าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย